ครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เราจะมาดู กันเอาสไลด์นะครับ ก็ M150 นะครับ ก็มาผสมกันทำอันยา เช็ดยางรถนะครับ ให้มันสวยงามแบบที่เราไม่ต้องใช้งบเยอะที่จะซื้อน้ำยามา ขัดนะครับ อันนี้ก็ทำแบบบ้านๆนะครับ พอดีไปดูคลิปนะครับ ก็ลองทำดูว่ามันได้ไหมครับท่านผู้ชม ก็มาดูไปทำด้วยกันนะครับ ก็ต่อไปไม่มีเรื่องมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปซื้อ M150 นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะมาทำการทดสอบนะครับ สำหรับรถเรียบร้อยนะครับ มาดูว่าต้องเสร็จ กี่รอบนะครับ ที่จะทำได้นะครับ เสร็จนะครับ นะครับ อันนี้สามารถเสร็จแล้วก็ปะให้มันแห้งแล้วก็เสร็จอีกสองรอบนะครับ เพื่อจะดูนะครับ ว่ามันดำไหมครับ เหมือนในคลิปผมว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นล้อที่เราจะทำการเช็ดอีกนะครับ ว่าดูว่าผลที่เราจะทำการเช็ดเสร็จเรียบร้อยก็มีผลอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่ามันดำไหมนะครับ นี่ครับ ทำการเช็ดนะครับ ทั้งล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ ว่าดูอาการ จะ ดำไหมนะครับ
บ่ได้
นี่ครับ ที่เราเช็ดอีกไปอีกรอบหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ยังออกด้านๆนะครับ ดำด้านนิดนึงครับ กับตัวแรก กับที่เรายังไม่ได้เช็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ
มันต้องปะไว้
อันนี้นะครับ ก็ทำการเช็ดรอบสองนะครับ ก็ดำแป๊บนะครับ เนี่ยครับ ก็อันนี้ดูจาก เฟซนะครับ เขาก็มารีวิว เราก็มาทำดูนะครับ อันนี้ก็ทำได้จริงนะครับ เอาสไลด์กับ M150 มาผสมกันนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าอาการนี้นะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ รีวิวนะครับ ก็ทำงานได้จริงนะครับ ดำเป๊ะนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ